สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในสุภาษิตบทที่สองข้อสิบหกนะครับ สุภาษิตบทที่สองข้อสิบหกโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เจ้าจะรอดพ้นจากหญิงชั่วจากหญิงสัญจรที่พูดจาพะเนาพะนอ โปรดฟังครั้งครับ เจ้าจะรอดพ้นจากหญิงชั่ว จากหญิงสัญจรที่พูดจาพะเนาพะนอ พี่น้องครับ พระปัญญาของพระเจ้าจะเข้ามาในใจของผู้เชื่อผู้ที่เชื่อฟังพระองค์และความรู้ก็จะปกป้อง นำความรื่นรมร่มรื่นแก่วิญญาณจิต ความเฉลียวฉลาดก็จะคอยเฝ้าชีวิตของเราและก็ความเข้าใจจะระแวดระวังเราให้พ้นจากใครครับให้พ้นจากหญิงชั่วครับในข้อนี้ข้อที่สิบหกบอกว่าเจ้าจะรอดพ้นจากหญิงชั่ว จากหญิงสัญจรที่พูดจาพะเนาพะนอ เรามาดูกันครับว่านี่คือเรื่องเล่าจากชีวิตจริงนะครับ เรื่องเล่าเรื่องนี้ มีชื่อว่าน้ำหอมราคาแพงกับหัวใจที่แตกร้าวณร้านขายน้ำหอม ในห้างหรูแห่งหนึ่งครับ มีชายหนุ่มคนหนึ่งแต่งตัวดีมีฐานะนะครับเข้ามาทดลองกลิ่นน้ำหอม พนักงานหญิงคนหนึ่งครับรูปร่างสวยหน้าตาดีงดงามราวกับนางแบบนะครับหุ่นก็ดี ก็มาเป็นพนักงานต้อนรับ ต้อนรับด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวาน เปี่ยมด้วยเสน่ห์นะครับ คุณผู้หญิงพนักงานนี้ก็พูดว่าน้ำหอมขวดนี้เหมาะกับคุณผู้ชายมากเลยนะคะ น้ำหอมกลิ่นนี้เป็นกลิ่นอบอุ่นมากค่ะ และสุภาพ และน่าค้นหาเหมือนกับคุณผู้ชายเลยค่ะ เธอกระซิบกับคุณผู้ชายคนนั้นอย่างมีชั้นเชิง นะครับนี่คือตัวอย่างคำพูดที่ลื่นไหลนะครับ แววตาท่าทีรอยยิ้ม ล้วนออกแบบมาเพื่อครอบงำครับ เพื่อครอบงำคุณผู้ชายซึ่งเป็นลูกค้าหน้าใหม่ที่เข้ามาพบกับผู้หญิงคนนี้ หนึ่งสัปดาห์ต่อมาครับ เขากลับมาที่ ร้านน้ำหอมหรูนี่อีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่เพราะว่าผู้ชายคนนี้อยากได้น้ำหอมครับ แต่พอผู้ชายคนนี้เขาอยากได้ตัวผู้หญิงคนนี้แหละอยากได้เธอผู้นี้ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้พูดอะไรเกินเลยไปมากกว่านี้นะครับ แต่ มันบิ้วความสัมพันธ์ที่ก้าวข้ามขอบเขตเร็วเกินความคาดหวังคาดหมาย ฉะนั้นครับไม่นานนักครอบครัวของผู้ชายคนนี้ก็แตกสลายครับ ภรรยาของเขาก็ร้องไห้ ลูกของเขาก็ไม่อยากเจอหน้าเขาอีก ในที่สุด เขาสำนึก และเขากล่าวว่า ผมไม่เคยคิดว่าแค่รอยยิ้ม แค่คำพูดเล็กๆจะพาผมออกจากทางของพระเจ้าได้ไกลถึงขนาดนี้ นี่คือ เรื่องจริง ของผู้หญิงแปลกหน้าที่พะเนาพนอ เธออาจจะอยู่ในห้าง ใดห้างหนึ่งครับ หรือเธอจะอยู่ในห้องโซเชียล ห้องใดห้องหนึ่ง ใน วงงานของเราหรือแม้แต่ในใจของเราได้ พี่น้องครับ เพื่อเจ้าจะได้รับการช่วยกู้ให้พ้นจากหญิงชั่ว จากหญิงแปลกหน้าที่ใช้คำพูดที่ลื่นไหลพะเนาพนอ คำว่าเพื่อเจ้าจะได้รับการช่วยกู้การช่วยกู้หมายถึงการปลดปล่อยออกจากอันตราย ดึงออกจากกับดักครับ ดึงออกจากหลุมพราง พี่น้องครับคำคำนี้คำว่าช่วยกู้นะครับภาษาฮีบรูใช้ในบริบทของการช่วยชีวิตอย่างเร่งด่วน นี่คือความหมายการช่วยกู้ครับ เราต้องรับการช่วยกู้ เวลาที่เราตกอยู่ในกับดักในหลุมพรางโดยบางทีเราไม่รู้ตัว หรือบางทีมันเกิดการเย้ายวนใจและทำให้เรา เดินไปหาความตาย ความชั่ว หญิงชั่วในที่นี้ แปลว่าหญิงที่ชั่วร้าย หญิงที่ มีลักษณะผิดศีลธรรม ทิ้งทางที่ถูกต้อง มีท่าทีที่หลอกลวง นี่คือคำว่าหญิงชั่ว ภาษาฮีบรูเรียกว่าราอะซึ่งแปลว่าชั่วร้ายครับ ส่วนอีกคำหนึ่งที่ว่าหญิงแปลกหน้า หญิงแปลกหน้านะครับในภาษาฮีบรูก็แปลว่าหญิงต่างชาติที่ไม่ใช่อยู่ในชาติพันธุ์ของเราที่ไม่ได้อยู่ในความเชื่อเดียวกันกับเรา หมายถึงหญิงที่อยู่นอกพันธสัญญาครับ นี่ความหมายของหญิงแปลกหน้า อยู่นอกทางของพระเจ้าครับ ทั้งหญิงชั่วและหญิงแปลกหน้านี่นะครับ ก็คือเป็นหญิงที่ชั่วร้ายผิดศีลธรรม มีท่าทีที่หลอกลวงเป็นผู้หญิงที่ อยู่นอกพันธสัญญาอยู่นอกลู่นอกทางของพระเจ้า เขาจะมีคำพูดที่ลื่นไหล คำพูดจาที่พะเนาพนอ เป็นคำพูดที่หวานล่อลวงและทำให้เกิดการลื่นล้มทาง ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ของผู้ชายได้ พี่น้องครับนั่นแหละครับคือผู้หญิงชั่วผู้หญิงแปลกหน้า มากับคำพูดที่ลื่นไหลทำให้ผู้ชายหลงไหล ภาพรวมก็คือผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ใช้อาวุธอะไรเลยนะครับ แต่เธอใช้น้ำเสียงเธอใช้รอยยิ้มเธอใช้คำพูดเธอใช้ วาจาที่พะเนาพนอ วาจาเชิญชวนเพียงพอที่จะล้มผู้ชายที่ไม่มีปัญญาหรือไม่มีเกราะไม่มียุทธภัณฑ์ของพระเจ้า นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผู้ชายนั้น ต้องรู้จุดอ่อนของตัวเอง ฉะนั้นตรงนี้ เราต้องพึ่งพาใครครับ บุคคลแรกที่เราพึ่งพาคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์ ผู้ปลดปล่อยจากหญิงแปลกหน้า พี่น้องครับในพระคัมภีร์ใหม่นะครับ ผู้หญิงล่อลวงอาจจะไม่ปรากฏในรูปร่างของคนสวยๆผู้หญิงดูดีแต่มาในรูปของความใคร่ มาในรูปของความอยาก มาในรูปของการประนีประนอม มาในรูปของความลับและความบาปที่ดูหอมหวานครับ พี่น้องครับพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระองค์เสด็จมาในโลกนี้ไม่ใช่แค่สอนศีลธรรม ไม่ใช่แค่สอนทางที่ถูกต้องเท่านั้นแต่ทรงมาช่วยกู้เราทั้งหลายให้รอดจากการล่อลวงครับ พระองค์ทรงเผชิญกับการล่อลวงของมาร การทดลองของมารแต่พระองค์ไม่พ่ายแพ้เลยแม้แต่น้อย พระองค์ชนะเพื่อเราจะชนะร่วมกับพระองค์ พระองค์ ได้ทำให้เราดูเพื่อเราจะมีกำลังในการต่อสู้มีกำลังใจในการเผชิญกับความล่อลวงของมารซาตาน เราจะต้องปฏิเสธกับหญิงแปลกหน้าที่มาในรูปแบบต่างๆพี่น้องครับ หญิงแปลกหน้าในชีวิตของใครบางคนที่เรารู้จักหรือแม้กระทั่งตัวเรานั้นก็อาจจะเป็นคนจริงๆก็ได้นะครับ เป็นผู้หญิงจริงๆที่อาจจะถูกใจเรา หรือเขาพยายามทำให้เราถูกใจเขา และอาจจะเป็นแอปพลิเคชัน บางอย่างหรือเว็บไซต์บางเว็บไซต์ที่จริงๆแล้วเราไม่ควรเปิดดู หรืออาจจะเป็นคำพูดล่อลวง ที่เรารู้ว่าไม่ควรเชื่อแต่เราก็ยังหลงไป เราก็ยังมีจิตใจที่เบี่ยงเบน อยาก ปรารถนา พี่น้องครับโปรดจำไว้ว่าบาปนั้นมันไม่ได้เริ่มจากความกล้าทำผิดครับ แต่มันเริ่มจากการฟังคนที่ผิด หรือการฟังผิดคน การฟังบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ความบาปมันเริ่มจากตรงนั้น แล้วมันชักนำความคิดของเราได้ครับ มันชักนำความรู้สึกของเราได้มันชักนำเอาความใคร่ความปรารถนาของเราได้ นี่คือ หญิงแปลกหน้าครับหญิงแปลกหน้าในชีวิตของเราอาจจะเป็นคนจริงๆก็ได้เนอะ แต่ว่า มันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ที่ทำให้เรานั้นเกิดความบาปเกิดความโลภ เกิด ตัณหาราคะต่างๆในชีวิต ประเด็นต่อไปก็คือว่า เราต้องเสริมยุทธภัณฑ์หรือเสริมเกราะของเราครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าก่อนหน้านี้บทที่สองข้อสิบข้อสิบเอ็ดบอกว่าปัญญาจะเฝ้ารักษาใจเฝ้ารักษาชีวิตของเรา ใจที่มีสติปัญญาที่มีพระคำของพระเจ้า ก็จะไม่ถูกคำพูดลื่นไหลชักนำได้ง่ายครับ เพราะฉะนั้นเราต้องวางรากฐาน ที่อยู่บนพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตของเรานะครับ ให้เราคล่องแคล่วในการใช้พระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้อง เหมือนกับที่พระเยซูพระองค์ทรงคล่องแคล่วในการที่จะใช้พระวจนะของพระเจ้าต่อต้านกับคำล่อลวงหรือแม้กระทั่งการที่มารซาตานใช้พระวจนะของเจ้ามาล่อลวงได้ พี่น้องครับ หลายครั้งทีเดียวเราต้องอย่าไปพูดคุยอย่าไปต่อรองกับมัน เราต้องวิ่งหนีครับ เหมือนอย่างที่โยเซฟนั้นวิ่งหนี วิ่งหนีภรรยาของโปติฟานะครับ ขณะที่ภรรยาโปติฟานั้นก็ล่อลวงครับ อยากจะได้มาเป็นคู่นอนของเขา ในปฐมกาลบทที่สามสิบเก้าครับ พี่น้องโยเซฟไม่พูดจาต่อรองกับภรรยาโปติฟาเลยครับ เขาวิ่งหนีครับ คนที่กลัวพระเจ้าจริงจะหนีบาปครับ ไม่ใช่เล่นกับบาป จะหนีครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะหนุนใจนะครับว่าเราจะต้องระมัดระวังครับ รอยยิ้มที่ดูเหมือนปลอดภัย หญิงแปลกหน้าที่ไม่ได้เริ่มจากใบหน้าที่ชั่วร้าย แต่เขาเริ่มจากคำพูดที่พะเนาพนอลื่นไหล มันอาจจะไม่ได้ฆ่าคุณทันทีครับ แต่มันจะดูดเราออกจากพระเจ้า ดึงเราออกจากพระเจ้า คำของพระเจ้านั้นเป็นเกราะกำบังชีวิตครับ พระวจนะของพระองค์นั้นเป็นเหมือนกับเป็นยุทธภัณฑ์ ปัญญาคือยามที่เฝ้าชีวิตของเรา หัวใจของเราเป็นสนามรบนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจเสียงหวานๆที่มาจากศัตรู จากหญิงชั่วที่เป็นหญิงพะเนาพนอ เป็นหญิงที่หลอกลวง ก็ขอพระเจ้าช่วยนะครับ คุณผู้ชายวันนี้ที่ฟังเสียงศิษยาภิบาล หรือคุณผู้หญิงที่ส่งเสียงศิษยาภิบาลไปให้คุณผู้ชายฟังนะครับ ก็ขอพระเจ้าได้ปกป้องคุ้มครองพวกเราให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเตือนข้าพระองค์ ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ ขอทรงเปิดตาฝ่ายวิญญาณตาใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เห็นหญิงแปลกหน้าในชีวิต ไม่ว่าเขาจะมาด้วยรูปแบบใดก็ตาม ขอทรงโปรด อย่ายอมให้คำพูดที่ลื่นไหลพาข้าพระองค์ไปจากทางแห่งชีวิต ทำให้ข้าพระองค์หลายเหินห่าง จากพระองค์ด้วยการทำบาป ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เฝ้าระวังรักษาใจของข้าพระองค์ เหมือนอย่างที่สติปัญญาปัญญาที่มาจากพระเจ้านั้นเฝ้าระวังชีวิตของข้าพระองค์หลายด้วยเถิด ให้ข้าพระองค์หลายดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์ มีสายตาและหัวใจที่ซื่อตรงกับพระเจ้า พระองค์เพียงผู้เดียว อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องรักทุกท่านนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
ในพายุมีลมและฝน ข้าทูลขอให้ผ่านพ้นไป พระบิดาใจข้าหวั่นไหว ข้าเหนื่อยล้ามองไม่เห็นทาง ความผิดหวัง ทำให้ท้อใจ โปรดเมตตาคนใจสลาย เพราะข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เมื่อพระองค์นำทางใดข้าพร้อมจะยอมทำตาม เพราะข้าจะร้องสรรเสริญพระองค์ถึงแม้ในวันที่น้ำกลบตา แต่ข้ามั่นใจในรักเที่ยงแท้และพระสัญญา ข้าเชื่อพระองค์ เมื่อพายุยังไม่ผ่านพ้น ลมและฝนไม่เคยเห็นใจ แต่พระองค์ทรงกอดข้าไว้ โปรดประทานกำลังเรี่ยวแรง ให้ข้าพ้นเวลานี้ไป ให้เข้มแข็งในวันโหดร้าย เพราะข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เมื่อพระองค์นำทางใดข้าพร้อมจะยอมทำตาม เพราะข้าจะร้องสรรเสริญพระองค์ถึงแม้ในวันที่น้ำกลบตา แต่ข้ามั่นใจในรักเที่ยงแท้และพระสัญญา ข้าเชื่อพระองค์ แม้ มีพายุใหญ่ เปียงตอน แต่ไม่ถึงตายความหวัง อยู่ในพระองค์ชีวิต ข้ามอบถวาย เพราะข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เมื่อพระองค์นำทางใดข้าพร้อมจะยอมทำตาม เพราะข้าจะร้องสรรเสริญพระองค์ถึงแม้ในวันที่น้ำกลบตา แต่ข้ามั่นใจในรักเที่ยงแท้และพระสัญญา เพราะข้าจะวิ่งไปตามพระองค์ถึงแม้ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เมื่อ พระองค์นำทางใดข้าพร้อมจะยอมทำตาม เพราะข้าจะร้องสรรเสริญพระองค์ถึงแม้ในวันที่น้ำกลบตา แต่ข้ามั่นใจในรักเที่ยงแท้และพระสัญญา ข้าเชื่อพระองค์ ข้าเชื่อพระองค์